ก็วันนี้เองเนี่ยทางร้านทางคุณวิชิตสงกสินนะครับ ก็ได้แจ้งไปทางคุณนพดลลุผักชี หรือคุณหนุ่ม ร้านเทวกุล 168 นะครับ ก็ได้มีส่วนหนึ่งครับ ก็ได้ตามมันเข้ามาดูว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไร โดยส่งรูปทางไลน์ไปเนี่ย ตอนแรกเราก็ยังคิดอยู่นะครับว่ารูปที่ส่งไปเนี่ย อาการมันยังหมิ่นเหม่อยู่ระหว่างเอ๊ะเป็นโรคหรือเปล่า หรือโรคเนี่ยจะเป็นแบคทีเรียหรือจะเป็นเชื้อราอะไรหรือเปล่าเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่มันมีอาการขึ้นมาอย่างที่เราเห็นในรูปนะคือมีอาการใบแห้งใบไหม้เราก็รู้สึกว่ามันตีสามารถที่จะวินิจฉัยได้เป็นหลายอย่าง จะเป็นขาดธาตุอาหารก็ได้นะครับ มันเป็นไปได้หลายอย่างและสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คือในการที่จะ วินิจฉัยหรือแนะนำให้ใช้ได้เนี่ยทางเราเลยก็เลยคิดว่ามาดูกันในพื้นที่ให้เห็นจริงๆ วันนี้เรามาดูในพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นไร่เผือกก็ตกประมาณ10 ไร่ได้นะครับ ที่ยาวไปถึงโน่น แล้วก็ปลูกผักชีด้วยนะก็ดีนะครับที่ใช้ระบบเป็นสปริงเกอร์ด้วยนะครับ แต่ให้ดูอย่างหนึ่งก็คือว่าผักชีเองเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเขียวงามดี จากประวัติเองนะครับ แปลงนี้มีการรองพื้นโดยใช้ไฮพิก 62-12 มานะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ในการที่เราจะรองพื้นกับพืชทุกชนิดเลย ไม่ใช่ว่าเฉพาะเผือกหรืออะไรอย่างก็ตามนะรอง 62-12 แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอผักชีโตได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเจ้าของเองก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้แล้วต้องบำรุงผักชี วิธีการคืออะไรครับ ก็ต้องหาปุ๋ยที่มันมีตัวหน้าสูงๆคือไนโตรเจน เพราะว่าเอาไนโตรเจนมาลงปั๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาคือพอไนโตรเจนบำรุงผักชีแล้ว ก็ตรงจากที่เราเห็นนะครับว่าจากการที่เราได้ใช้ปุ๋ยตัวหน้าคือไนโตรเจนสูงมากในจังหวะช่วงหนึ่งเพื่อบำรุงผักชี แต่ว่าเผือกเองเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยตัวท้ายค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นพอเราใส่ตัวนี้ลงไปมากเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลกันเพราะไม่สมดุลเนี่ยเราเห็นได้จากเผือกนะครับ ลักษณะอย่างหนึ่งของถ้าจะเป็นเรื่องโรคเนี่ยโรคเนี่ยอาจจะเริ่มเป็นในบางจุดบางที่แล้วก็ค่อยลามไป แต่อย่างเนี้ยถ้าเราดูทั้งหมดทั้งผืนนะครับจะสังเกตดูนะครับว่าทั้งหมดทั้งผืนเนี่ยมันจะค่อนข้างมีอาการเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็โดยที่ว่าให้ดูนะที่คุณหนุ่มถ่ายดูก็คือตรงใบล่างจะเป็นอาการก่อนเลยนะครับ แล้วขยับขึ้นมาเป็นใบสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วใบบนยังไม่เป็นนะครับ เพราะลักษณะของปุ๋ยธาตุอาหารตัวนี้มันสามารถดูดเคลื่อนย้ายจากใบแก่ไปหาใบอ่อนได้ แต่ถ้าขาดจัดๆเนี่ยการแห้งจะแห้งไปถึงใบอ่อนได้ นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องโรคเนี่ยมันจะไม่จำกัดนะครับว่าจะเป็นที่ใบไหนก็ได้มันเป็นได้หมดนะครับแต่อย่างตาเสือเองหรือจะเป็นโรคเน่าอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นเวลาโรคมันเป็นเนี่ยมันไม่จำกัดที่จะต้องเป็นที่ใบแก่ก่อน ใบอ่อนก็เป็น แต่อันนี้ให้สังเกตดูนะครับว่าใบอ่อนจะยังไม่เป็นนะครับจะเป็นที่ใบแก่ก่อน แล้วถ้าใบแก่เป็นหนักใบสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น ใบบนก็คือมากที่สุดแล้วคือใบบนก็จะเป็นนะครับ อย่างผมจะชี้ให้ดูว่า จากอย่างนี้นะครับใบล่างเป็นนะครับใบล่างเป็นก่อนเลยนะเป็นก่อนพอใบล่างเป็นหนักแล้วใบนี้ก็มาเป็นต่อนะครับใบนี้เป็นต่อใบนี้ยังนะครับแต่เริ่มเป็นแล้วนะครับขอบใบตรงเส้นตรงประมาณใบตรงประมาณนี้เริ่มมีการเหลืองแล้วนะครับดูต้นนี้ก็ได้นะต้นนี้ก็ชัดนี่นะครับใบล่างเป็น นะใบล่างเป็นหนักใบนี้เริ่มมาเป็นตาม นะครับใบนี้ยังไม่เป็นนะครับแต่ใบนี้ตรงขอบเนี้ยเริ่มเหลืองแล้ว นะอันนี้เริ่มเหลืองตามขึ้นมาอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของธาตุอาหาร คือ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราก็จะจัดให้เขาได้ใช้ปุ๋ยที่มาสมดุลนะครับมาสมดุลตรงที่ว่า ถ้าเราบางคนจะบอกเอ้ยถ้าให้ไนโตรเจนเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเขียวขึ้นมาทั้งหมดแต่ให้ลึกระลึกอย่างหนึ่งครับว่าปุ๋ยพืชต้องการธาตุอาหารเนี่ยอย่างที่เราได้รู้กันมาคือ13ชนิดนะครับแต่หลักๆที่เราเคยรู้คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือเรียกว่าปุ๋ย NPK หรือที่เราไปซื้อตามสูตรมานะครับสูตรต่างๆเนี่ยที่มันมีตัวเลข3ตัวตัวหน้าคือไนโตรเจนตัวกลางคือฟอสฟอรัสตัวท้ายคือโพแทสเซียมและโดยเฉพาะไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะเป็นตัวตรงข้ามกันนิดนึงถ้าไนโตรเจนมากไปโพแทสเซียมก็จะขาดถ้าโพแทสเซียมหนักมากเกิน ตัวหน้าก็มีโอกาสที่จะขาดได้เพราะฉะนั้นเราต้องสมดุลมันในแต่ละช่วงแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างต้องสูตรเสมอหมดนะครับแต่ว่าแล้วแต่ชนิดของพืชอย่างวันเนี้ย ถ้าเป็นผักชีเนี่ยผักชีต้องการตัวหน้าสูง แต่ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการตัวกลางตัวท้ายนะต้องการแต่ว่าตัวหน้าต้องการสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ผักชีผักชีจะเขียวดีแต่เผือกเนี่ยต้องการตัวหน้าไหมอย่างนี้เนี่ยคือนั่นหมายความว่าพืชที่ปลูกร่วมกันเนี่ย
กรณีอย่าง
มันอาจจะต้องมีการบริหารในเรื่องของธาตุอาหารนิดนึงว่าธาตุอาหารในแต่ละช่วงก็จะต้องบริหารยังไงให้เหมาะสมแต่อย่างเงี้ยผักชีเองก็เริ่มถอนได้ก็ดีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงต้องมาบำรุงเผือกนะครับในลักษณะอย่างนี้เองเนี่ยครับบางทีถ้าเราบุว่าเป็นโรคเนี่ยปัญหาคืออาจจะไม่กล้าให้น้ำก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าอาการที่ขาดธาตุโพแทสเซียมตัวนี้นะครับบางจริงแล้วน้ำต้องถึงให้พอไม่งั้นเดี๋ยวรากดูดตัวนี้ได้ยากก็จะทำให้ขาดตรงนี้ได้ง่ายก็คือให้น้ำตามปกติฮะคืออย่างเผือกเองเนี่ยก็คือขาดน้ำมากก็ไม่ได้ขาดน้ำแล้วใบแห้งใบแห้งส่วนหนึ่งเนี่ยจะขาดน้ำกับอีกอันหนึ่งคือธาตุอาหารถูกดูดมาไม่ได้ นะตรงนี้เองที่เราได้ลองถอนจากตรงนี้ไปแล้วนะ1ต้นนะที่เราถอนไป1ต้นที่เป็นต้นคู่กันนะเราถอนเสร็จแล้ว เราก็เอามาผ่าให้ดูนะครับข้างบนนี่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ต้นที่เราผ่าแล้ว นะผ่าให้ดูเลยว่าจากตัวของ หัวมันนะฮะที่หัวมันที่ตรงรากที่ตรงนี้นะครับที่เราผ่ามาแล้วไม่มีอาการที่จะเป็นเรื่องของโรคนะรอยช้ำตรงนี้นะครับตรงหัวไม่มีอาการรอยช้ำพอผ่าแล้วดูตรงหัวดูต้นที่กาบขึ้นมาก็ไม่มีอาการนะครับอาการไม่มีพอไม่มีนะยังสดใสอยู่ตรงนี้ครับไม่มีอาการอะไรเลยแล้วถ้า ดูจากตรงนี้อีกนะครับ ดูจากต้นตรงนี้ไม่มีอาการนะตรงนี้คือใบล่างที่เป็นถ้าอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีการทำลายของโรค นะ